สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel สำหรับเรื่องของเงินกรณีสงเคราะห์บุตรสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ผ่านมามีคำถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทำไมเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตร หนึ่งพัน บาท แต่ปรากฏว่าเข้าไปตรวจสอบเข้าไปเช็คบัญชี ทำไมเงินสงเคราะห์บุตรเข้าเพียงแค่ แปดร้อย บาทเท่าเดิม แม้ว่าเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ตาม ทำไมเงินสงเคราะห์บุตรเข้าบัญชีเพียงแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้นเอง จริงๆตามกฎหมายที่เคยได้ยินมา มีการประชาสัมพันธ์จากสำนักงานประกันสังคม บอกว่าจะมีการปรับเงินสงเคราะห์บุตรตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้หลายๆคนเกิดคำถามเกิดความสงสัย มีคำตอบให้เข้าใจ ซึ่งเงินสงเคราะห์บุตรเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จ่ายวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เป็นเงินสงเคราะห์บุตรของเดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง และเงินสงเคราะห์บุตรเดือนเมษายนที่จะจ่ายวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ตรงกับวันพุธที่ สามสิบ เมษายนนี้ เงินสงเคราะห์บุตรจะปรับ แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาท เพิ่มขึ้น สองร้อย บาท ทำไมจะต้องจ่ายเดือนเมษายนวันพุธที่ สามสิบ เงินสงเคราะห์บุตรมีการอนุมัติเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เงินสงเคราะห์บุตรเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจ่ายให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า นะครับ วันที่ สามสิบ หนึ่งพัน บาท อย่าลืมนะครับ เงินสงเคราะห์บุตรเขาจะเว้นช่วงจ่าย สาม เดือน เขาจะเว้นช่วงจ่าย สาม เดือน จึงทำให้เงินสงเคราะห์บุตรเดือนเมษายนนี้เป็น หนึ่งพัน บาท เพราะว่าเป็นเงินสงเคราะห์บุตรของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ที่มีการอนุมัติปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ให้เป็น หนึ่งพัน บาท คงจะหายสงสัยแล้วนะครับที่หลายคนถามเข้ามาและที่สำคัญวันพุธที่สามสิบเมษายนนี้ เงินสงเคราะห์บุตรเข้าบัญชี หนึ่งพัน บาทไม่ใช่แปดร้อยบาท หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า คนไหน เงินสงเคราะห์บุตรยังไม่ปรับหรือว่าปรับ แปดร้อย บาทเท่าเดิมยังไม่มีการปรับ หนึ่งพัน ให้ติดต่อสำนักงานประกันสังคมได้เลย นะครับขอให้รับเงินสงเคราะห์บุตรวันพุธที่สามสิบ หนึ่งพัน บาท นะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ